มารถตรวจสอบได้ว่าเป็นรถขโมยมาหรือเปล่าอะไรหลายๆอย่างนะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีสมาคม เพื่อ อ่าเป็นตัวการันตีหรือตัวค้ำประกันให้เขานะครับ และตั้งแต่นั้นมาเราก็เลย ได้ข้อมูลตรงนี้มาเราก็เลยพยายามนะครับพยายามลิงก์บอกต่อๆเพื่อนๆเรานะ ให้ช่วยกระจายข่าวในเรื่องของการ เข้ามาเป็นสมาชิกของสมาคมเพื่อเราจะได้มี จำนวนพูดง่ายๆเพื่อเราจะได้มีจำนวนนะไปต่อสู้กับภาครัฐเขานะครับ แต่ เนื่องจากว่าการประชาสัมพันธ์ของเรานะครับยังใช้คำว่าบกพร่องหลายอย่างนะครับบกพร่องหลายอย่างเพราะฉะนั้นข่าวที่กระจายออกไปหลายๆข่าวหลายๆหลายๆที่ก็เข้าใจผิดกันหลายเรื่องนะก็เลยทำให้มีเรื่องราวการ การการถกเถียงกันอะไรกันเพราะฉะนั้น ผมพูดตรงๆนะผมพูดตรงๆผมผมพูดเสมอในในที่ประชุมเวลาประชุมช่วงระยะเวลาสองปีสองปีครึ่งเนี่ยที่ผ่านๆมาเนี่ย คณะกรรมการทุกคนนะครับคณะกรรมคณะกรรมการทุกคนที่ก่อตั้งรวมถึงตัวนายกเองนะรวมถึงทุกคนที่อยู่ในมีชื่ออยู่ในคณะกรรมการนะครับ ผมถือว่าพวกเราคือคณะปฏิวัตินะครับ พวกเราคือคณะปฏิวัติซึ่ง มีเหตุการณ์ซึ่งไม่ชอบไม่ชอบมาพากลหรือว่าเหตุการณ์ที่เราล่วงรู้ล่วงหน้าหลายเรื่องที่จะกระทบถึงผลของพวกเราหลายหลายหลายฝ่ายนะครับเราก็เลยต้องอ่าเราไม่มีเวลาตอนนั้นเราไม่มีเวลา อ่าก็เลยรวบรัดตัดตอนที่งานอ่า thank you ของบุรพาเมื่อ อ่าสามปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่าก็ก็ตั้งแต่นั้นมาพอมี paper มาอะไรเราเดินภาครัฐจากที่เขา นะครับ ผมผมให้ว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับพวกเราเลยนะครับเหมือนกับจัดคนมารับเราเพื่อเป็นพิธีอ่ะไปดูมันนี่มันมาร้องเรียนอะไร แรกๆเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับแล้วก็ หลายๆครั้งที่เราไปกันไปเที่ยวไปเที่ยวไปกันหลายครั้งนะ จนทำให้ทางภาครัฐเขารู้สึกว่า ไอ้พวกนี้ไม่สนใจไม่ได้แล้วเพราะว่าความบริสุทธิ์ของเราความใสของเราซึ่ง จริงๆแล้วเรื่องเรื่องเงินพูดถึงเรื่องสมาคมเรื่องเงินเป็นเรื่องปกติเพราะว่าสมาคมทุกสมาคมนะครับ มันจะต้องมีเรื่องของ เรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนนะครับ แต่ในส่วนของของสมาคมจักรยานยนต์สยามทางภาครัฐเห็นแล้วว่าเอ้ยมันไม่มีเลยไม่มีเรื่องเงินไม่มีเรื่องของผลประโยชน์ไม่มีเรื่องของใต้โต๊ะไม่มีเรื่องของเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งที่ ไม่มีเลยนะไม่มีเลย แล้วก็ พูดได้เลยว่าเป็นเรื่องที่ ใช้คำว่าทำทำ